รีวิวยาง sailun นะครับ นี่มีมอกอ่าขอบสิบแปด สองพัน กลางๆ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นขอบสิบห้านะครับ เริ่มต้นที่พันกลางๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ร้านยางตานกนะครับ ของดีเมืองปทุม วันนี้ผมมี เออของใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นการรีวิวยาง sailun นะครับ atrezzo นะครับ ตัวใหม่นะครับ ยางจีนจะไปบุก ยุโรปนะครับ นี่ตัวนี้มาดูลายมาดูลวดลายก่อนนะครับ นี่ อ่าเป็นลายไฟนะครับ sailun atrezzo นะครับผม นี่มีมอกอ่ามีมอกผ่านมาตรฐานนะครับ ยางจีนของเราผ่านมาตรฐานนะฮะ การประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ได้รับมาตรฐานนะครับ อยู่ที่ E นะครับผม ก็ การประหยัดน้ำมันก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วก็ มาที่การรีดน้ำนะฮะการรีดน้ำเกาะความเกาะถนนนะครับ อยู่ในเกรด B เลยนะครับผมนี่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ พูดถึงความดัง ของยางนะครับ หรือเสียงของยางนะครับผม ก็ ไม่เกินไม่เกินค่ามาตรฐานนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ เดซิเบลนะครับผม เรามาดูที่ tread wear นะครับ นี่ดู tread wear อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซื้อ atrezzo ตัวนี้นะครับ ซื้อ หนึ่งมาได้ สอง คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เป็นยางเป็นยางที่สามารถใช้ขับในชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วก็สามารถเอาไว้ลง แข่งใช้ในสนามแข่งขันก็ได้นะครับ เพราะว่าความเหนียวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับหรือ tread wear ของเรานี่เองนะฮะ ก็สำหรับ circuit ก็ใช้งานได้นะครับ รถบ้านก็ใช้งานได้ ซื้อ หนึ่งเหมือนได้ สอง เลย แล้วราคาจับต้องได้นะครับสำหรับ sailun atrezzo อาร์ ศูนย์ หนึ่ง Sport ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับสำหรับ sailun atrezzo นะครับ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง Sport นะครับ ช่วงนี้สำหรับร้านยางตานกของเรานะครับ จัดโปรโมชั่นนะสำหรับการเปิดตัวยางใหม่ sailun นะครับ เริ่มจากที่ขอบสิบห้าก่อนอ่าขอบสิบห้า หนึ่งเก้าห้าห้า สี่สิบห้า หรือ หนึ่งเก้าห้าห้า ห้าสิบห้า นะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน กลางๆ นี่อ่าเปิดราคาไปอย่างนี้ก่อน หนึ่งพัน กลางๆ นะครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ เก้า สอง สอง หก ศูนย์ สาม สี่ นะครับ ติดต่อที่ร้านยางตานกได้โดยตรงเลยนะครับผม นี่สำหรับ ขอบสิบห้า ก่อน หนึ่งเก้าห้ ห้าห้า สิบห้า กับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า อ่า แล้วก็ขยับมาดูฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้เป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงล้อ สิบแปด นะครับ อ่า สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับ สองห้าห้า สิบแปด กับ สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะครับนี่เริ่มต้นที่ สองพัน กลางๆอ่าราคาจับต้องได้เลยสำหรับยางใหม่นะครับลายสวยๆนี่ลายไฟนะครับสำหรับสายซิ่งนะฮะ น่ามาจับต้องน่ามามาทดสอบมาทดลองดูนะครับ ได้ผ่านมาตรฐานมอกเรียบร้อยนะครับสำหรับยางจีน นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรยางจีนสายพันธุ์ยุโรปนะ sailun ของเราตัวใหม่นี่ ครับเปิดตัวสำหรับ sailun ตัวนี้นะครับ atrezzo อาร์ ศูนย์ หนึ่ง Sport นะฮะ ขอบสิบแปด สองพัน กลางๆเริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ขอบสิบห้านะครับเริ่มต้นที่พันกลางๆนะครับสนใจนะครับโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ สาม สี่ นะครับ อีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ สาม สี่ หรือเข้ามาที่เพจ Facebook ของร้านยางตานกก็ได้นะครับอ่า
How we ablaze the fire, make it. How we ablaze the fire, make it. If I not pose, but if I suppose, this we are goes and wouldn't suppose it. Killing the flows, the sicker than most.